ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงคุยกับแกะประจำเดือนพฤษภาคม 2558 ครับ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ เพราะว่าผมจะประกาศเรื่องเล็กๆ เรื่องหนึ่ง มันเป็นเรื่องที่ผมตั้งใจจะทำไว้นานแล้วล่ะ แล้วก็พูดไว้หลายรอบแล้วครับ นั่นก็คือการแปลบทสนทนาต่างๆในเกมที่ผมแคสไว้นั่นเอง คือปกติเนี่ยผมจะแปลสดเป็นประโยคต่อประโยคนะครับ ซึ่งอย่างเช่นตัวละครพูดคำว่า Welcome to the local chat ผมก็พูดไปเลยนะครับว่าขอต้อนรับเข้าสู่ห้องแชท ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยการที่ผมแคสแบบนี้เนี่ยมันไม่สะดวกต่อผมมากๆเลย ผมก็อธิบายไว้แล้วหลายรอบนะครับ เพราะว่า 1 ตัวละครเองก็จะพูดแล้วผมก็จะไม่ได้ยินประโยคถัดไปนะ2ก็คือบางครั้งเนี่ยการที่เราแปลเร็วๆเนี่ยบางทีรูปประโยคมันยังมาไม่ครบนะครับ แต่เราจำเป็นต้องพูดไปก่อน ฉะนั้นเนี่ยบางทีความหมายโดยรวมอาจจะผิดพลาดไปได้นะ ก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยนจริงๆแล้วแหละ นั่นก็คือหลังจากที่ตัวละคร NPC ต่างๆนะครับพูดบทสนทนาจบแล้วเนี่ยผมจะค่อยสรุป ต้องเรียกว่าสรุปแล้วก็จะพยายามไม่ขัดการสนทนาของ NPC หรือตัวละครต่างๆในเกม รวมถึงการอ่านบันทึกด้วยครับ ถ้าไหนเป็นบันทึกที่ยาวเนี่ยก็จะสรุปสั้นๆให้ฟังแทนนะ ซึ่งตรงนี้ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับ ผมเข้าใจแล้วว่าการอ่านแบบคำต่อคำเนี่ยมันก็ได้อารมณ์ feeling ของการอ่านไดอารี่อย่างหนึ่งนะ แต่ว่าด้วยเหตุผลหลายๆประการนะครับ ก็คิดว่าการทำแบบสรุปเนี่ย จะโอเคกว่าสำหรับผมนะ คือเรื่องเนี้ยผมค่อนข้างจริงจังเพราะว่าคิดไว้นานแล้วล่ะ บอกตั้งแต่ Mass Effect แล้วครับ ไล่มาจนถึงWhite Knight แล้วก็ Tomb Raider เนี่ย เล่นไปก็คิดว่าเราก็คือมัวแต่ไปพูดตรงบทสนทนาของตัวละครต่างๆแทนนะครับ พอมันพูดจบแล้วเนี่ยบางทีผมก็ลืมนะว่าจะพูดอะไรต่อนะ ต้องเล่นไปสักพักหนึ่งถึงจะเริ่มจำได้ว่าคือจะคุยเรื่องอะไรนะ <laughs> มันเป็นอย่างนี้จริงๆครับ ดังนั้นก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนดูแล้วกัน ถ้าออกมา work ก็คงจะดี ถ้าไม่ work ก็ทนกันไป <laughs> คือตั้งใจว่าจะทำแบบนี้จริงๆละ ส่วนเกมไหนที่ผมอัดวิดีโอไว้แล้วเนี่ย ผมก็จะไม่แก้ใดๆนะครับ แต่การเล่นครั้งใหม่ๆ ครั้งถัดไปเนี่ยสำหรับเกมที่ยังไม่จบต่างๆ อย่างเช่น Tomb Raider System Shock หรือเกมอื่นๆนั่นแหละ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นการสรุปแทน ส่วนแนวเกมต่างๆในช่องเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ผมจะเล่นทุกเกมที่ผมอยากเล่นแหละ แต่ก็จะเน้นพวก RPG Horror Action Adventure เป็นหลักนะครับ อาจจะมี story เสริมบ้างแล้ว เพราะว่าพอเปลี่ยนวิธีการแคสแล้วเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องมานั่งโฟกัสการแปลคำต่อคำซึ่งมันเหนื่อยมากนะครับ ซึ่งพอเปลี่ยนแปลงตรงนี้แล้วเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะทำคลิปต่างๆได้เร็วมากขึ้นกว่าเดิมประมาณ เกือบเท่าตัวนะ อย่างที่2คือเกมต่างๆในช่องเนี่ยผมอาจจะไม่ระบุแล้วนะว่าอันไหนทำต่ออันไหน delay อันไหนยกเลิกนะครับ เพราะว่าไม่อยากไปบังคับตัวเองมากเกินไปนะ จริงๆแล้วต้องการแค่แจ้งไว้เฉยๆนะครับ แท็กไว้เฉยๆแต่ยิ่งมองเนี่ยก็ยิ่งรู้สึก ผิดนะ <laughs> รู้สึกผิดที่ทำไม่จบนะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็ตั้งใจให้ทำตามกำหนดการแหละ แต่ การเล่นเกมนี่ก็ขึ้นอยู่กับ feeling ด้วยจริงๆนะ ช่วงที่ผ่านมาผมไม่ค่อยสบายนะครับ ป่วยตั้งแต่ต้นปีแล้วล่ะ แล้วก็ เป็นหวัดบ้างอะไรบ้างนะ บางทีผมก็ไม่ค่อยอยากเล่นเกมที่มันซ้ำซากจำเจวนไปวนมานะฮะ สังเกตจากน้ำเสียงเอาก็คงจะรู้ครับ เพราะว่าเราทำงานมาแล้วก็ล้าใช่ไหมครับ ก็ต้องมานั่งเล่นเกมบางเกมที่ในช่วงเวลานั้นๆเนี่ยไม่อยากเล่นแล้วฮะ แต่ทำไงได้อะมันทำมาแล้วฮะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงดี ก็คืออยากจะทำให้จบแหละ แต่ไม่มีอารมณ์ทำต่อมากกว่า ดังนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าผมจะไม่แท็กแล้วนะ ถ้าเห็นเกมไหนถูกปล่อยออกมา ก็คือทำต่อนั่นแหละ ส่วนอันไหนที่ยังไม่ปล่อยก็คือดองไว้ก่อน ตามนั้นนะครับ อย่างที่ 3 ช่วงนี้เนี่ยผมหลบไปเล่น Witcher 1 ครับ แต่ไม่ได้แคส เหตุผลก็เพราะว่าเมื่อลองเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ Witcher เป็นเกมที่ซับซ้อนมาก ถ้าผมเล่นแบบ First Play หรือการเล่นครั้งแรกเนี่ย สิ่งที่ผมเห็นเลยก็คือการเดินหลงทางนะครับ แล้วก็หาวิธีการทำ quest ต่างๆนะ ซึ่งตรงนี้จะเสียเวลามาก ผมก็เลยคิดว่า เราลองเล่น Witcher ให้จบก่อน สักรอบหนึ่งแล้วค่อยทำต่อดีไหม คล้ายๆกับ Mass Effect นะครับ แต่จะไม่เหมือนกันซะทีเดียว เพราะว่า Mass Effect เป็นเกมที่ quest ค่อนข้างจะตายตัวเป็นส่วนใหญ่ อาจจะมี quest ที่มีทางเลือกแยกย่อยบ้าง แต่ Witcher ไม่ใช่เลยครับ Witcher 1 เนี่ยเป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องที่มีโอกาสพลิกไปพลิกมาสูงมาก ถึงแม้ว่าจะยังอยู่ในคอนเซปต์เดียวนะ แต่วิธีการทำ quest ของเขาค่อนข้างหลากหลายนะครับ ในตัวเลือกบทสนทนาต่างๆ บางทีเราเลือกตัวเลือกตรงนี้ quest กลับตาลปัตรไปอีกด้านหนึ่งเลยก็มีนะ นั่นคือสิ่งที่ผมพบมานะครับใน Witcher ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ก็เลยสองจิตสองใจนะครับ หนึ่งก็คือจะเล่นไปเลยให้จบ แล้วผมค่อยกลับมาทำ cast ใหม่ ก็คือทำตั้งแต่บทที่ 2 เป็นต้นไปแหละ ต่อจากของเก่า หรือว่า ทำไปเลยครับ เล่นแบบ first play ไปเลย แล้วผมตัดเอา อันไหนที่เดินหลงทางผมก็ตัดเอา ก็กำลังคิดอยู่เหมือนกัน ซึ่งมันอาจจะไม่ต่อเนื่องนิดนึงนะครับ แต่ก็น่าสนใจสำหรับผมนะ ตอนนี้เองผมก็เล่น Witcher 1 จนถึงบทที่ 4 แล้วครับ ซึ่งก็คิดอยู่นะครับว่าหลังจากที่เล่นจบทุกบทแล้วเนี่ย คือมันต้องนำ save จากภาคแรกเนี่ยมาเล่นต่อภาค 2 ไง ผมจะเล่นภาค 2 โดยการอัดวิดีโอไว้ด้วยดีหรือไม่ ซึ่งถ้าอัดไว้ด้วยเนี่ย ก็จะทำแบบ First Play ต่อเลยนะ แต่ว่ามันจะไม่มี footage วิดีโอ Witcher 1ละสิ ก็กำลังคิดอยู่อีกนะครับว่าจะกลับไปเล่น Witcher 1 ในบทที่ 2 ใหม่หรือไม่นะ แล้วไหนมันจะมีเกมอื่นๆที่ยังรอคิวอยู่ล่ะ ใช่ไหม โอ้ยปวดหัวว่ะ <laughs> ปวดหัว ผมว่าผมกลับไปเล่นจนจบให้หมดก่อนหนึ่งรอบแล้วค่อยกลับมา cast ดีกว่านะ มันน่าจะง่ายกว่านะครับ ที่เรามานั่งเล่นย้อนใหม่แล้วก็ที่เหลือก็ first play อีกแล้วงูปลาปลาอะไรเงี้ย สำหรับ Witcher 3 ก็อาจจะคงต้อง delay ไปก่อนนะผมก็จะพยายามปิดสื่อทุกอย่างเท่าที่ทำได้นะครับ ดูแค่รีวิวอย่างเดียวนะ ซึ่งรีวิวที่เห็นก็ออกมาดีมาก แล้วก็ น่าจะเป็นเกม Open World RPG ที่ดีมากอีกเกมหนึ่งนะครับ ซึ่งรู้ไหมตอนผมเห็นรีวิว Witcher 3 ต่างๆเนี่ย ผมคิดเลยว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ ต้องเล่นภาค 1 ภาค 2 มาก่อนนะครับ รวมถึงอ่านนิยายทั้งหมด 3 เล่มด้วย ถึงจะดีที่สุดนะ แต่เห็นเขาว่าเราเล่นภาค 3 เลยก็ได้นะครับ ไม่ได้กระทบอะไรมากมายนัก แต่ผมเองก็คงจะไม่ทำอย่างนั้นนะ ผมชอบที่จะเล่นตามลำดับมากกว่านะครับ 1 2 3 ได้รู้จักตัวละครต่างๆ สกอยเทล มีนิสัยเป็นอย่างไร Order of the Flaming Rose เป็นมายังไงอะไรอย่างนี้ ตอนนี้เราคุยถึงเรื่องอะไรแล้วอ่ะ การแปล การลบชื่อแท็กต่างๆอ๋อแล้วก็ช่วงนี้อาจจะหายไปบ้างนะครับ เพราะว่าผมนั่งเล่น Witcher อยู่แต่ไม่ได้อัดเอาไว้อย่างที่บอกไปนะครับ ส่วนเกมเก่าๆเนี่ย ก็ถ้ามีอารมณ์จะทำเนี่ย ก็จะทำต่อ เอาแบบนั้นเลย <laughs> เอาแบบนั้นเลยฮะ ก็อาจจะได้เห็น title ใหม่ๆนะ ตรงนี้ผมเองก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ก็ว่าจะทดลองเล่นแบบที่ตั้งใจไว้ก่อน ดูว่ามันออกมายังไงนะ เอาล่ะอาจจะสงสัยนะครับว่าตอนนี้ผมอยู่ในเกมอะไรนะ ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Divinity Original Sin นั่นเอง ตอนนี้เราอยู่ใน น่าจะเป็น บาร์เหล้าแห่งหนึ่งนะครับ ในเมือง เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างก่อน อยู่ใน <laughs> Regent Kitchen นะ เกมนี้เนี่ย ตอนแรกผมซื้อมาเพื่อตั้งใจจะเล่นกับเพื่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้เพื่อนผมไม่สะดวกเลยฮะที่จะเล่น co-op ก็เลยอยู่คนเดียวนะครับ นั่งเปล่าเปลี่ยวหัวใจ <laughs> โลกเกมนี้ก็ค่อนข้างใหญ่นะ เดี๋ยวผมเปิดแผนที่ให้ดูแล้วกัน map ตอนนี้มันขึ้น map local นะครับ ผมว่าผมจำได้ว่ามันมีแบบว่าเป็น world map นะ ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว ไม่เป็นไรตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญอะไรนะครับ เพราะว่าผมตั้งใจจะมาบอกข่าวเฉยๆนะ แต่ไม่รู้จะเข้าเกมอะไรดี <laughs> เกม Divinity เองก็เป็นหนึ่งในเกมที่มีบทสนทนาเยอะมากครับ เนี่ยดูดิ
Greetings.
บอกเกี่ยวกับตัวเอง บอกกับเซซิลอะไรพวกเนี้ยมันเยอะมากเลย เนี่ย อย่างเนี้ยไม่มีคำพูดต่างๆนะครับ ผมก็จะแปลให้ฟังแบบสั้นๆ สรุปเอาจะง่ายกว่า ส่วนระบบการเล่นต่างๆอะไรก็โอเคนะ ถือว่าซับซ้อนแล้วก็สมเป็น RPG จริงๆฮะ แต่วันนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจจะมาพรีวิวเกมนี้นะครับ ดังนั้นก็จะประกาศสั้นๆ แต่เพียงเท่านี้ครับ